ยาย อันตาชานเพิ่นไปอิหยังเกาะ จั่งได้หวายมานี่ เพิ่นสิเอาไป เพิ่นคิดอยากบ่ฮึเนาะ
เพิ่นคิดอยาก เห็นหวายหน่อใหญ่
เออ
เห็นหวายหลาย
บ่แม่นเลาคิดพ้อสมัยตอนขึ้นไปตัดหวายเทิงภูบ่เนาะ
แม่น
นั่นเด้อ
สิแม่นบ่จัก หวายเพิ่นมีแต่ยอดใหญ่ๆ
เออ แต่กี้เลาเลี้ยงลูกเนาะ ขึ้น บ่ หวายบ่ได้ หวายอยู่นำไร่นำสวน แต่ว่ามันหาก เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ มันหากบ่งามแบบจั่งซี้เนาะ
หวายเกิดเอง
หวายเกิดเองแต่ก่อนน่ะ เมนูเย็นนี้ตาชาญนำเสนอ อ่อมหวายใส่หนู
อ่อมหวาย
หวายนี่ก็สิหวานอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ยายเป็นผู้ปอก ยายเป็นผู้ตัดตอน จั่งซี้ล่ะเขาเอิ้นว่า คู่ผัวเมีย ผู้หนึ่งเฮ็ด ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง
กินได้เลย
ข้อยบ่ค่อยมักอะดอก มันขม ข้อยบ่มักกินเลยขมนี่ แต่ว่าก็เวลาอันนี้ข้อยก็ต้มให้มันจืดอยู่ ข้อยก็จั่งกิน คือจั่งอ่อมเขียดบักนาวนี่ ข้อยบ่กินเลย ข้อยบ่กินเด้ มันขม
หลานสาวก็มักอยู่เด้
ข้อย เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ ข้อยรู้จักความ ข้อยรู้จักความ เจ้าละไปกินแหละ บ่ ถามเบิ่งซื่อๆ
โอ้ย บ่ถามเฮ็ดจั่งใดไกลอะ คิดฮอด
เออคิดฮอด ได้ถามแหน่ ให้ถามแหน่จักหน่อย <laughs> โอ้มันเป็นตาตกเลยเนาะฝนมื้อนี้
คุย
พี่น้องเอ้ย
คุยมื้อนี้คุยกับแม่ใหญ่อ่อนก็ โอ้ย
เป็นตาตกอยู่ฝนมื้อนี้ โอ้ อันนี้บ่ เจ้าว่ามื้อนี้
เออสายยาว
สาย คุยสายยาว คุยกับเอื้อยเพิ่น
เออมีแต่เอื้อยกับเอื้อย
คุยกับป้ามวล คุยกับแม่ยายอ่อน
เออ
คิดฮอดอยู่เด้อแม่ยายอ่อนน่ะ
สายยาวกับสายยาว เพิ่นบ่สำบายดอก
ผู้ใด แม่ยายอ่อนน่ะ
เป็นจั่งใด โอ๊ย เราโลดเมื่อย เพิ่นว่าแต่บุญกฐินแล้วโลดเมื่อย เพิ่นว่า อยู่ไสอันนี้ อยู่ในบ่อนอนอยู่ <laughs> สิเที่ยงแล้วยังอยู่ในบ่อนอนอยู่ อยู่กับไผ อยู่ผู้เดียวว่าซั้น ฮ้วย ว่า
จั่งซั้นแหละ ลูกน้อยก็บ่น้อยเดะเนาะ แต่ว่าหากเขาหากมีครอบครัว ผู้ใดผู้ใดก็ไป มีครอบ
แต่
มีครัว
ป้าบ่สำบายก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งว่าซั้น เพิ่นว่า ป้า แม่ใหญ่คำน่ะบ่ เออ ว่าซั้น ไปอยู่โรงบาล อันว่าสิมาแล้วล่ะ หั้น จักสิได้มา จักสิมา มาจั่งอันนี้ก็บ่อันนั้นละ ว่าซั้น เพิ่นว่า
เดี๋ยวตามไปดู ใส่เกลือก่อน เดี๋ยวตามไปดู วิธีตาชาญทำกับข้าว จะอร่อยแค่ไหน เบิ่งข้อยเอาไปให้ก่อน เบ้อเสียงตำสะเนือนเทือนทุ่ง <laughs> ฝีมือฝีมือ ไปเดี๋ยวกลับกล่องนะ มะเขือกับหวาย
ก็เอาน้ำใส่ให้ล้างซะก่อน
ยังบ่ทันล้างบ่
นั่งแล้วเอาเสื้อเกลือกับใบได้ล้างซะก่อนนี้
บ่เดี๋ยวเบิ่งล้างก่อนซั้นน่ะ โอ้
มันก็แซ่บ
ถึกใจถึกใจ
ได้ล่ะ ได้ละหมอ
อยู่ทางนอกพอข้อยก็ลืมเอามาให้ ข้อยว่ามันเจ้าได้แล้ว ฝีมืออ่อมหนู
ไม่อย่างก็บ่ เปียก
บ่รู้แหล้ว อ่อมหนูใส่หวาย ฝีมือตาชาน สุดแซ่บ เดี๋ยวรอดูค่ะ
ไว้ซุปซานั่นนะ
นี่
เอาไว้ซุปซานะ
เบิ่งวิธีตาชานเฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อคือกันบ่
บ่คือเด้อบ่คือไผเด้อ
เจ้าคือบ่คั่วก่อน
บ่ขัวดอก บ่ขัวดอกบ่ขัวดอก
ยกครกยกครก
สุดเป็นสุดมัน
เฮ็ดแบบยกครกสูตรไผสูตรมัน
สุดไผสุดมันสูตรดิฉันต่างหาก
เฮ็ดแนวใดบัดนี้
ยุงก็หลายพ่อยุง ตึ๊บ ตึ๊บนี่
<laughs>
เห็นบ่ เห็นบ่ไฟเทวดา ไฟเทวดา นึกว่ามีไฟที่ตึ๊บตุ๊บโลดเลยว่ะ เฮ้ยบ่ธรรมดาไฟเทวดา
ไฟนี่ใช้เงินเด้ ไฟนี่บ่ได้ใช้แรงเด้
โอ้ โอ้ เงินก็ยาขอให้เฮามีความสุข บ่ได้ไปแบกฟืนมาฟันป๊อกป๊อกป๊อก
ฮ้วยธรรมดาความสุขถ้าบ่มีเงินก็อยู่ยากเดะมันก็กลายเป็นความทุกข์เดะ
โอ้ยแต่บ่มีเงินก็เอาฟืนมาดังคือเก่า
เออนั่นแหละก็จั่งว่าอันนี้ใช้เงิน
ก็ยามัน ก็เกี่ยวของมัน
โอ้ยุงหลายเนาะเดี๋ยวนี้
โอ้เอาอีตูมีบ่บ้าน
โอ้ยข้อยก็บ่อยากปากแหล้วเพราะอีตู่ข้อยซื้อมาอยู่เรือนพู้นข้อยก็คร้านขึ้นเมือเอาเว้ย
ก็ได้ดอกเอาไว้
เออจั่งซั้นล่ะมันก็อย่าดอก
ก็ได้ดอก
เขาบ่รู้จักเว้ยคันซั้นคันรู้จักก็เอาลงมานำ ขัวหนู
ออมหวายใส่หมัก
ใส่หยัง
ออมหวายใส่หนู
ใส่มะเขือจักหน่อยสองหน่วย
มันก็ใส่หน่อยแท้มะเขือน่ะ
เอ้าก็มะเขือมันมีเท่านั้นเนาะนี่พี่น้อง
เอ้ย
นี่ขัวแล้ว
เขือ
ขัวหนูแล้วก็ เตรียมแล้ว เตรียมเบ้อถ้าเพิ่นเฮ็ดแนวกินแน่นี่
เบิ่ง
เออ
เบิ่งเธอมันฟดปิว เป็นตาแซ่บแท้สวย
หาหยังบาดนี่
ที่หาฟ้าหมอปี
บ่แม่น เอ้านึ่งกระปูนี่คือบ่มีไผเอาใส่ตู้เย็นไว้
ไว้นะมันไปกิน
โอ้
สื่อมาไว้ไปกิน
เดี๋ยวข้อยสิเอามื้อให้ก๋วยเจ๋งเฮ็ดก๋วยเจ๋งอั่นก๋วยเจ๋งกินมันกินเบิดแท้มื้อคืนนี่มันเอาขึ้นมื้อ
คือบอกไปกิน
เออ ก็ว่าจงไว้นี่ล่ะผัดสิว่าเอาเมือเบิด
จะว่าอย่างไร
มันกินแซ่บคือ โอ้ข้อยสิท่าบ่ไหวแล้วข้อยสิจบคลิปก่อนบาดนี้ ให้เจ้าถ่ายคลิปซะ
แล้วละเด้อแล้วละเด้อวันนั้นแล้วละเด้อ
ใส่หยังบาดนี้ ใส่
น้ำ
อ๋อ
โอ้ยแล้วก็สิใส่น้ำ
อ๋อ ใส่น้ำแล้วถ้ามันฟดบ่บาดนี้จั่งใส่อันนี้
ใส่น้ำ บ่ดีสิใส่ดูเลยบัดนี้
อ๋ อ แซ่บแน่นอน100%
เกินร้อย
ดึงหูบ่ออกจากหัวเลย
บ่
<laughs>
มันขาดก่อน
อย่ามันขาดก่อน
พอมันสิไปเปื่อยบ่
ค่ะ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สูตรตาชานอร่อยแน่ ยกครกยกครก